สวัสดีครับ ผมถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์มื้อนี้พามาเบิ่งโตแรงครับ LC 708 ทอ ลั่นตุงครับ ปันหน้าตม ครับ ครับ 47 บ้าพลังครับคันนี้ ตัวกรีดกับ 47 รุ่นนี้เขาเพิ่นมาทนครับ ใส่ดีเลยครับ เป็นโตแรกๆให้กันครับ ใส่ไรกับ 45 ครับ MU หมู่รุ่นเก่าๆหมู่ M 5000จังซี่ครับหมู่นี้ครับหมู่นี้ก็ใส่ดีก็ รองจาก M 5000อยู่ครับ มันเบา พอแล้วก็อึด ครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปไกลๆครับ นี่ครับ เพราะว่ารุ่นนี้ แต่ที่นี่ขายเฉพาะมือสองนะครับ 47 อยู่ครับ หญ้าเลยครับพี่น้อง ครับ หญ้ากระไรครับดินกระน่วม แต่บ่แม่นดินเหนียวครับบ่ใช่ปัญหาครับ บ่ติดนะครับ นี่ครับเป็นที่ปั้นนะครับเดี๋ยวมุมนี้ครับนะครับเป็นปั้น เพิ่งเข้ามาครับมุมนี้จะปั้นเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้คือรถใหม่บ่มีขายนะครับ ส่วนมากจะเหลือเป็นมือสองหลายครับ ใส่ดีครับรุ่นนี้เพิ่นว่าบ่ใครมีปัญหาครับแถวบ้านผมก็ใส่ดี ที่มีปัญหาเฉพาะไอ้สิ้นหนาครับ สิ้นเท่าหนาครับสิมีปัญหาทุกขั้นเลยครับเพิ่นว่า ครับ จวด ครับของงานครับ หญ้าเพิ่นหลายเลยครับทางไปเบิ่งครับ ยังมีหญ้าอยู่ ก็มาครับ เป็นเขามาครับนี่ครับ คนงานเพิ่นก็รอหว่านนาตมครับ รอรถ ปกติก็สิใช้เครื่องครับ เครื่องหว่านหน้ารถแล้วก็ปั่น หรือไถติดข้างจั่งซี้ครับ แต่ปีนี้ต้องปั่นแล้วก็มาเข้าหว่านข้างบนครับ เป็นนาตมครับ เพราะว่าพายุเข้ามาน้ำหลาย ท่อลั่น ท่อลั่นครับคันนี้ครับ เปลี่ยนแต่ท่อครับ เพิ่นบ่ได้แต่งหยัง ก็จะเปลี่ยนแต่ท่อ แต่ท่อเพิ่นเป็นท่อแต่งครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอยู่ครับ M5000 นี่หาตัวยากยากครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่คนละมุมครับ จักอยู่หม่องใด ผมสิพาไปเบิ่ง M5000 ในรุ่นหนึ่งที่ว่าใช้ดีครับ ขอฝากคลิปไว้แค่นี้ครับ